ในตอนนี้นะฮะเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันในรุ่นของ Open King นะ โอ เค หนึ่ง โอ เค สอง นะฮะ การ live streaming ในเพจ Racing Car Thailand Channel ยังคงดำเนินการตลอดทั้งวันนี้นะฮะ Toyotires Racing Car Thailand นะฮะ จัดมาให้นะฮะ
พี่โมครับ
ครับ
ผมเผอิญไปอ่านข้อความหนึ่งมาฮะ
ครับ
ปีนี้คงไม่ได้เชียร์แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีกิ๊กในสนาม <laughs> มี
อ่ะ
มีปัญหาครอบครัวด้วย
อ้าวเหรอ
ครับ โอ้ไงก็ฝากให้เขา
<laughs>
เชียร์ให้เขาได้แชมป์นะครับโอ้โหไม่เป็นไรครับ
ครับผม อ่ะมา
อ่ะมาดูฮะโอเคฮะ
Open King นะฮะ
โอเคนะครับนะฮะ
ในรุ่นนี้นะฮะก็
เรียกว่ารุ่นนิโตะครับโอเคนะฮะ
อ่า Nitto Racing Performance ครับนะฮะ
ครับเราย่อมาฮะเหลือเป็นนิโตะครับ
นะฮะรุ่นนี้ก็สนับสนุนเงินรางวัลนะฮะ
นี่ฮะรุ่นนี้มีเงินรางวัลใช่ไหมครับพี่โม
ใช่ครับ
นะฮะ
เมื่อวานก็
รับไปแล้วฮะ
รับไปแล้วนะฮะวันนี้ก็รับอีกนะฮะ
นะฮะ นะฮะ
ทุกสนามเลยนะฮะทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เราแยกเงินรางวัลเลยนะฮะ
ใช่ฮะ เมื่อวานนี่รับไปก็คือนันทวัฒน์แสงชัยทวี
ครับ
นะฮะ จากทีม คอนตินัมบัมเลอร์เรซซิ่งทีม เมื่อวานผมได้ไปคุยกับเขาเขารู้สึกว่าจะเหลือสปอนเซอร์อยู่คันเดียวเนี่ยแหละ
ครับครับ
นะฮะอ่ะ มาฮะ มาครับ โหรุ่นนี้ก็บอกเลยฮะเขาเรียกว่า หัวแถวหัวแถวหัวกะทินะฮะชื่อนี่คุ้นๆทั้งนั้นนะครับพี่โมฮะ นะครับชื่อคุ้นๆทั้งนั้นเลยฮะนะไม่ว่าจะเป็นปาโมดโกรานะชัยม่วงงามนะฮะโสพลภูมิลินเงี้ยนะฮะหทัยชัยวันนะครับ
มา
นะฮะ
แล้วก็มีแจ็คลำบาดด้วย
โอ้มีแจ็คลำหวาดด้วยนะครับ
นักแข่งระดับ
และเขาเรียกว่าระดับอินเตอร์นะครับแจ็คลำหวาดนี่
อินเตอร์นะฮะ มาร่วมทำการแข่งขันนะฮะ
ยินดีต้อนรับครับ อ่าดูตอนนี้ฮะบรรยากาศสดๆครับ อ่าเชียร์ใครมาเลยครับมาฮะ รุ่นนี้ฮะแรงฝีมือนะฮะดูกันได้ฮะ
มี
นี่มีธนบัตรมาสนันนะฮะโอ้โหนี่ฮะโอ
อ่าบัตรบี เอ็ม เอส มีชุดการมวยดีด้วยนะฮะ
้ยนะ นี่ครับมาแล้วฮะคันนี้ฮะ มีหมายเลขสี่สิบหกครับไม่ใช่ใครครับ
หทัยชัยวัน
หทัยชัยวันสวัสดีครับพี่ออฟเอสวัสดีครับเอพี่ออฟนะครับ ออกสตาร์ทอันดับที่หนึ่งนะ
ครับ
เป็นอาจารย์ของนักแข่งหลายๆคนเลยนะครับพี่ออฟเนี่ย นะ นี่ครับ
หมายเลขเจ็ดครับ
แจ็ค อ่าฮัลโหลแจ็ค
แจ็คแรมวาดนะฮะวัฒนามอเตอร์สปอร์ตนะฮะ
ครับผม นี่ครับนี่แหละครับนักแข่งระดับอินเตอร์เลยนะครับแจ็คแรมวาดนี่สร้างผลงานเยอะมากมายครับ
ครับ
นะครับรอนะรอ
อืม มา
อ่าเดี๋ยวดูกันต่อครับ ตอนนี้คึกคืนแน่
มี Driver Motorsport ด้วยนะฮะ
อ๋อนี่ไง
Civic เอฟดี คันนี้หมายเลขเก้าสิบสามครับ
ครับ
เศรษฐสิทธิ์บุญยเกียรติ
ครับนี่ฮะเศรษฐกิจเศรษฐกิจบุญยเกียรติครับแหมเมื่อวานขับได้ดีเลยฮะคันนี้นะครับ เอฟ ดี ไทย อาร์ ใช่ไหมที่พี่
ไทย อาร์ ไทยอาร์เอฟดี
ไทยอาร์ไทยอาร์
ไทยอาร์
ไทย อาร์ นะฮะ
มาดูคอนตินัมบำเลอหมายเลขสองห้าคันนี้ครับ
นี่ครับสนุกใช่ป่ะฮะอ๋อนี่ฮะอ๋อณัฐวัฒน์แสงชัยทวีฮะ
นันทวัฒน์ครับ เจ้าปอนครับ
นี่ฮะปอนครับเอาอีกนะวันนี้ได้นะถ้าที่หนึ่งได้ตังค์นะอ่า
<laughs>
นะครับ นี่ครับส่งเข้าประกวดนะฮะคอตินัมบัมเลอร์ฮะ Racing Team นะฮะ
มาดูคันต่อไปน่าจะเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะฮะ
แม่เขาเรียกว่าเป็น
ปราโมทโกลาน
ใช่ไหมฮะ
ภูเก็ตคาร์ดนะฮะ
ใช่ไหม
หมายเลขเก้าห้าปราโมทโกราน
เก้าห้าครับ อ่าสวัสดีครับ โอเคนะฮะสู้เลยฮะปาโมกรานะฮะ
เอาครับรุ่นนี้ครับมันครับแชร์เพจและสกาไทยแลนด์ให้เห็นว่ารุ่นนี้มันแข่งกันมันยังไงนะฮะ
ครับ
ดูอย่างเดียวไม่ได้ขอนิ้วของทุกคนช่วยกันกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ขอนิ้วด้วยเหรอ
ขอกำลังใจนะฮะนิ้วชี้นะจ๊ะนิ้วกลางไม่เอา
อ๋อ
หมายเลขสองสามครับธนคมจันตโมกที
<laughs> นี่ จันตะโมก
เอ็น เค Food
นี่นี่แหละฮะนี่ครับมามาทีมงานมาครบแล้วสู้ๆนะครับสู้ๆครับเชียร์ครับเชียร์ทุกคนนะอ่า
นี่ครับ มี คุณพ่อมาคอยดูแลนะฮะเจ้านิกนะฮะ
ครับ
ลูกเป็นผู้ขับนะฮะ
ดีฮะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะเห็นพี่โมไปยืนอย่างนี้ฮะแล้วเตชิขับฮะ
ข้างเตชิ ตอนนี้ดีดเลยขาเนี่ย
ไม่ตอนนี้แค่ขี่ไอ้ปั่นสามร้อยได้ก่อน
<laughs> กำลังตั้งไข่อยู่นะฮะเอาละครับคันต่อมาครับหมายเลขแปดหนึ่งเอ้ยแปดสี่ครับ
อืม แปดสี่ฮะนี่ฮะมา
ชัยยะม่วงงาม
โอ้โห แค่ลีลาคุณก็ชนะแล้วพี่มัด
หมัด หมัด อี ซี ยู
พี่มัดเอ้ยแหมหมวกกันน็อกพี่สวยมาก เอ็ม แอนด์ เอ็ม ฮะ เดี๋ยวดูฮะเขาจะมีคดีเดตกันครับเขาจะมีคู่นี้กัดกับคู่นี้คู่นี้ก็จะจิกกันคู่นี้ฮะเดี๋ยวดูฮะมันเหมือนเมื่อกี้เลย
อ่า อ่า แต่แข่งกัน fair play นะฮะ
แน่นอนฮะเขาเป็นพี่น้องครับ
คือ ไล่กันมานี่ครับเซฟมี
นี่เลยครับเซฟมีของผมสนุก
แปดแปดสนุกกี้ผู้น่ารัก
สนุกเก้ ฮัลโหลสนุกเก้ใครอยากเห็นนะฮะประสงค์ไกลชนะฮะ
อ่า
ช่วยติดสปอนเซอร์เขาหน่อยฮะ
อืม
เซฟมีนะฮะ
เขาประหนึ่งเสมือนดาราคนหนึ่งนะ
โจ นี่นักแข่งรุ่นนี้หน้าตาดีฮะบอกก่อนแล้วฮะ
มา
จ้ะ
มาดูคันต่อมาครับยังได้อยู่ครับ
คันต่อไปครับ ได้อยู่ฮะใครฮะ
คันนี้ครับเห็นแวบๆ จี เจ็ดแบตเตอรี่ครับ
จี เจ็ดนะฮะ
อี เค เก้า โสพลภูมิรินทร์
โอ
จพร้
นี่ฮะเมื่อวานนี้ก็วิ่งดีทีเดียวครับกับ จี เจ็ด นะฮะผลงานดีครับในสนามนี้
ครับ ขับ อีเค เก้า แต่เป็นเครื่อง ดี สิบห้า บีนะฮะทำแล้วไม่ใช่
ครับผม
บี สิบหก บี นะฮะ
ฮะแต่ก่อนผมก็ขับไอ้เครื่องตัวนี้แหละฮะ
อ่า
ขับมันเลยฮะ
โอ้โหแปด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 
ขับอยู่กับคุณแหละฮะ
นะฮะรถผมพังไปหลายเครื่องแล้วฮะ
ไม่ต้องพูดก็ได้ครับพี่โม
ใช้ สาม เอส พังเป็นว่าเล่น
เอาพี่โมเท้าหนักอ่ะ นี่ฮะ รุ่นนี้ฮะรุ่นใหญ่ครับทำการแข่งขันทั้งหมดสิบรอบสนามครับคุณผู้ชมดูนะครับ
นิโตะเลสซิ่งเปอร์ฟอร์แมนซ์ครับ Open King
ครับผม คิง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  นะฮะมีนักแข่งอีกหลายคนครับที่อาจจะไม่ได้พูดอาจจะพูดชื่อหน่อยนะฮะ
อ่ะ ตะกี้ไปถึงใครครับประสงค์การชนะไปแล้วนะ
ถึง ครับ
โสพลภูมิรินทร์นะณัฐณัฐวัฒน์นะครับมีสง่ารพัฒกรวงศิรินี่
มีสง่า จับปั๊บฮะ
เขาบอกสปอนเซอร์ใหม่นะซุปเปอร์ทูซุปเปอร์ทูเครื่องเครื่องมือช่างนะฮะ
อะไรทูบทูบอ่าซุปเปอร์ทูนะฮะ ใช่ครับธนบัตรมาสนันครับ
ครับเชนอัง
เชคอังอ่า
ชุติการมวยดี
เจ้านุ่นนะฮะ
ธีรพัฒน์ท้วมระมุน
อ่าโอเคครับ
ประกาศ
อาฮะป้ายสิบห้าวินาทีขึ้นแล้วครับ
เอาละครับนักแข่ง โอ เอฟ สิบเอ็ด นะครับและอินสุวรรณแม็กเรสนะฮะเข้าห้องประชุมด้วยนะฮะนักแข่งในรุ่นของ โอ เอฟ สิบเอ็ด นะฮะและวันแม็กเรสนะฮะเข้าห้องประชุมด้วยนะครับขอบคุณครับ
นี่ฮะ สุดยอดครับรถทั้งหมดนะฮะสิบห้าคันครับ สิบห้าคันฮะ
สิบห้าคันที่เป็น Open King
ที่เป็นโอเพนเดี๋ยวดูฮะ
แคมคู่แคมเดี่ยวไม่มีระบบอัดอากาศนะฮะมากันเลยรุ่นนี้นะฮะ
นั่นแหละฮะ เขาเรียกว่าสาวกแคมกระดิกครับผม
ครับ
ไปแล้วครับ Formation Lab ครับทำการแข่งขันสิบรอบสนามด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมขอทักทายกันหน่อยดีกว่าครับพี่โมฮะ
จ้าตอนนี้เป็นไงบ้าง
นี่ฮะเชียร์กันมาเยอะเลยครับเอ่อ นี่ฮะดูรายชื่อนักแข่งแล้วมันนาคนะครับอ่าเชียร์ เอ็ม แอนด์ เอ็ม จัดให้หน่อยลูกพี่นะฮะจากคุณมารุตนะฮะคุณโตไวบรินบอกว่าเชียร์ปราโมทเก้าสิบห้าครับคุณหมีบอกสิบรอบนะฮะสุดๆ
เอาครับขอประกาศล่วงหน้านิดนึงขอประกาศประชาสัมพันธ์ฮะรถแข่งหมายเลขเจ็ดสามรถแข่งหมายเลขหกสามในรุ่น ซี หนึ่งสี่ นะครับคืนทรานสปอนเดอร์ด้วยจ้ะ อ่านะครับตอนนี้ก็
ครับเดี๋ยวมาดูฮะ
บรรยากาศในเพจตอนนี้นะเรามาพูดคุยกันนะ real time
นี่ฮะโอ้โห ห้าหกร้อยคนแล้วครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ
เร็ว
นี่เชียร์น้องนุ่นด้วยนะครับเป็น เอฟ ซี นุ่นครับคุณวราวุธนะฮะ
อ๋อนุ่นหมัดหนักฮะเรียกว่านุ่นหมัดหนักดีกว่า
ครับผม พี่น้องหมอนครับเนี่ยเชียร์โกโก้อ่าคุณโอเดอะเบสเข้ามาดูครับสวัสดีครับคุณโอ อ่าทักทายกันครับทักทายกันครับ ทานข้าวกันยังฮะ ทานข้าวยัง
ทานข้าวยางเที่ยงครับเที่ยง
ยัง อ่าเชียร์บัมเรอบัมเรอนะฮะคุณหมีนนทบุรีอู่ซ่อมรถยนต์นะครับ
มีบางกรวยฮะคันนี้มีบางกรวยไง
อ๋อ ครับผมเจ้าปอวรากรเข้ามาชมแล้วปอรถเสร็จแล้วใช่ไหม
เอาละครับ รถ safety car ของเรานะฮะ สีเขียวๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดู safety car ตัวใหม่ในรุ่นไฮไลท์ของเรานะ Isuzu One Make Race นะฮะ
พลานุภาพพลิกโลก
จะ
นี่ฮะจับตาดูครับมันแน่นอนครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานมันมากฮะ
จับจอไว้เลยมือนี่กำมือถือให้แน่นๆนะฮะรุ่นนี้มันนะฮะ
นี่ฮะ เชียร์ครับ นี่ฮะอำอำนวยออโต้คาร์ฮะหมูบินครับ ปอบอกว่า เอฟ ซี พิธีกรครับโอ้น้องปอ
ครับขอบคุณครับปอ ปอเลยนะแค่สตาร์ทก็ชนะ
เออเมื่อวานเขาบอกแล้ว
แค่สตาร์ทก็ได้ถ้วย
เฮ้ยผมแค่สตาร์ก็ได้ถ้วยแล้วโอ้โหเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดู
อ๋อนี่
เดี๋ยวก่อนเอาให้ยับเดี๋ยวก่อน
ปั๊บเขาบอก
ฮะ
เขาบอกเขาบอกว่าแซวเขาได้นะ
เฮ้ย ไอเนี่ยเหรอ
เออจะปั๊มอ่ะจะปั๊มบอกแซวเขาได้เฮ้ยแล้วทำไมวิ่งอย่างนั้นนะ
แล้ว ก็เมื่อวานรถปั๊บมีปัญหาไงฮะ
อ่าฮะ
แล้วเหมือนซ่อมมีปัญหาไม่รู้ว่าสมบูรณ์หรือยังครับ
อ่าฮะเอาส่งกำลังใจให้ปั๊บนะฮะซุปเปอร์ทูนะฮะสปอนเซอร์เขานะฮะอ่า
ฮะ ครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวดูครับ
มา
รอไฟดับครับลุ้นไปพร้อมกันครับสนุกครับ
ตอนนี้ safety car ก็เข้า pit เรียบร้อยนะฮะดับไฟเรียบร้อยเหลือแต่รถแข่งทั้งหมดนะฮะสิบหกคันเออสิบห้าคันนะฮะ
อะไรเกิดขึ้นครับ
ไม่ปล่อยครับ
ไม่ปล่อยครับโอ้โหไม่ปล่อยครับ
เอาใหม่ครับรถหนึ่งรอบ
ไม่ปล่อยครับ
รุ่นใหญ่ครับใจต้องนิ่งกว่านี้อีกนิดหนึ่งใจเย็นๆ
นี่แหละฮะ ทุก ทุกคนฉกฮะรอฮะ อยากจะไปหมดเลยฮะทุกคันเลยฮะ
pressure มีกันอยู่แน่นอนครับทุกคนแต่ต้อง
อ่าไม่ปล่อย
แม่อีกนิดนึงนะ
อ่าน่าจะ
แถวก็จะสวยแล้วอีกนิดเดียว
ใช่ครับเมื่อกี้ใกล้แล้วฮะน่าจะเป็นช่วงท้ายๆนะ
อีกนิดเดียวจริงๆอ่า
ช่วงท้ายๆ หลุดโค้งมามองไม่เห็นนะ
มาดูนิดนึง
นี่อ๋อไม่เป็นระเบียบฮะ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยช่วงกลางๆเนี่ยนะฮะ กรรมการเลยไม่ปล่อยนะครับ
ขออีกนิดนึงนะ
อ่านะแต่อย่าเพิ่งรีบเบรกนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวหมั่งตูด นะเวลาเพื่อนๆพี่น้องนักแข่งฮะ
เห็นเห็นธงเหลืองนี่ต้องยกคันเร่งช้านะอย่าแซงกันเลยนะ
ใช่ครับก็ ก็ไปก่อนนะฮะก็ไป
อ่าแต่คราวนี้น่าสวยนะดูการจัดแถวครั้งนี้ละ
ไหลๆไปก่อนฮะ ก็ได้แน่นอนครับตอนนี้ไทยชัยวันนำทัพครับตามด้วยแจ็ค
หาไทยชัยวันแจ็คลำบานะฮะคุมกันให้ดีๆนะฮะ
วาดฮะ ฮะ เดี๋ยวคุมจังหวะใหม่ฮะจริงๆแถวหน้านี่ไม่มีปัญหาหรอกครับ
จริงๆแถวหน้าสวยครับแถวหน้าสวย
ใช่ฮะแถวกลางเนี่ยแหละครับมันตื่นเต้นฮะ รอจังหวะหา เอามาครับมาครับดูกันครับนี่เกือบพันคนแล้วครับมาครับ เจ็ดร้อยคนแล้วหกเจ็ดร้อยคนนะ
เอาละครับ ความตื่นเต้นครับเหลืออีกประมาณแค่อีกหนึ่งนาทีนะฮะ
ครับ
ความตื่นเต้นครั้งนี้นะฮะในรุ่นของนิโตะคัพนะฮะ
เอาละครับตอนนี้ต้องตั้งจัดแถวครับ
Open King อ่า
จัดแถวครับมาเชลบอกว่า
มาขายกรุ๊ปบอกอ่า
ให้ชะลอหน่อย
ชะลอหน่อยออฟออฟใจเย็นๆนะฮะถ้าบอกแถวกลางด้วยอย่าแตกแถวอย่าแตกแถ
นะ ครับเนี่ยเนี่ย ชะลอรอหน่อยครับพี่ชะลอหน่อยครับพี่นี่ครับ
ว นี่แหละครับความมาตรฐานครับ
ต้องออกไป ครับ
มาขายกรุ๊ปนะฮะ
ครับ
สอดคอยสอดส่องดูแลนักแข่งทุกคนนะฮะ
เอาละครับเดี๋ยวมาลุ้นดีกว่าครับพี่โมรอบนี้ ไฟ ดับเรียบร้อยครับผมครับพี่โมครับอัดออกมาแล้วครับตอนนี้ฮะ
โอ้ ที เอ็นเค
โอ้โห
ฟูด
ลั่นจริงๆครับพี่ อ้าวมาดูครับ
แจ็คแลมวาดเอาตำแหน่งคืนมาอยู่อันดับที่สองครับ เอาละครับโอ
ดูด้วยโอ้โหพี่ยังดูครับ
้
ไปเลยครับ เอ็ม เอ็ม ขึ้นมาได้ครับ เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูครับรายชื่อตอนนี้
เอ็น เอ็ม เอ็ม ขึ้นมานะฮะ
ครับหนึ่งนี่
ปราโมทโกลาน
หาไทยชัยวันสองนี่แจ็คลำวาดใช่ไหมฮะ
ครับสาม เอ็ม แอนด์ เอ็ม น่าจะเป็นของปราโมทนะฮะ
ปราโมดใช่ไหมฮะน่าใช่ฮะปราโมดโครานครับขึ้นมาครับอันดับที่สามครับอันดับที่สี่เป็นเอฟดีเศรษฐสิทธิ์
เศรษฐสิทธิ์เศรษฐสิทธิ์บุญเกียรติ
อ้าวเชียงอังฮะ
แล้วก็เชนอาร์งครับดิจิไฟ
โอ้โหดีซีไฟขึ้นมาครับ โอ้โห ดูครับดูครับดูโอเครุ่นใหญ่ฮะ
เอา
โอ้โห นี่ฮะโอ้โหเสียงลั่นมากอะ
ศึก ศึกษาการขับของรุ่นรุ่นใหญ่กันนะฮะ
โอ้โห โอ้โหดูครับ ยังไงครับโดนกดดันเข้ามาครับ
โอ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ปาโมดโกอืมเอ
โอ้โห เอ็มเอ็มแปะกันไป้แปะกันไปใส่ไปใส่ไปไปใส่ใส่ไปใส่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วบังอยู่ครับบังอยู่ครับบังอยู่ครับนี่ฮะ
ยไซบายไซ ไซบายไซ
เศรษฐวัฒน์บังอยู่ใช่ไหมครับพี่โมโอ้โห
มา
มาแล้วฮะ โอ้เศรษฐ
หาไทยชัยวันแจ็คลำวาเศรษฐสิทธิ์ชัยยะเชนอังธนคมณัฐวัฒน์ธนบัตรโอ้ธนบัตรขึ้นมา
โอ้โห ตอนนี้มีการสับเปลี่ยนครับมีการสับเปลี่ยนครับชัยยะอันดับที่สามครับชัยยะชัยยะม่วงงานขึ้นมาครับแซงเศรษฐสิทธิ์ได้ฮะ
เยอะนะฮะ สังเซนโอ้ไม่ธรรมดานะสำหรับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม
เอ็ม แอนด์ เอ็ม ฮะแหมแปดสี่ฮะดูครับเก้าสามก็ไม่ยอมครับเก้าสามไม่ยอม เอฟ ดี ก็บอกว่าจะเอาคืนนะ ไดเวอร์นะไม่ยอมฮะโอ้โห ดูครับไปแล้วครับไปครับ
เออแต่รถเจ้าปั๊บและพัฒกรนี่หน้าทางไม่ไหวครับ
ไปแล้วครับไม่จบนะ
ลงเลสนี้ไม่ได้แล้วครับ
ผู้นำครับนี่ฮะหทัยชัยวันครับหมายเลขสี่สิบหกครับตามมาด้วยแจ็คกันบาทหมายเลขเจ็ดนี่ฮะอันดับที่สามแปดสี่ฮะ
เออ
ชัยยะม่วงงามครับพี่โมครับ
อืม
โอ้มันมากครับ
หลังจากปีแล้วก็ได้ ได้รับถ้วยใบใหญ่เหมือนกันนะปราโมทโกลานใช่ไหม
ใช่ฮะ
เออหรือชัยยะชัยยะใช่ไหม รถเหมือนกันพอดีสีเหลือง
ชัยยะใช่สีเหลืองเหมือนกัน
สีเหลืองเหมือนกัน เอ็ม เอ็ม เหมือนกัน
ครับ อ้าวมาดูฮะตอนนี้เดี๋ยวดูครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าในตอนนี้ห้าในตอนนี้เป็นของเชียร์นาง
อันดับหนึ่งยืดไปแล้ว
หกธนาคมจันตโมกเจ็ดนันทวัฒน์แสงชัยทวีแปดธนบัตร
ตกลงไป ครับ ครับ
เก้าประสงค์กชนะสิบปราโมทโกลาน
ครับ
สิบเอ็ดโสพลบุมรินทร์สิบสองธีรพัฒน์อ่ามา
โสพล ธีรพัฒน์ ชุติการนันทวัฒน์อ่าไล่เรียงกันไปครับ
อืม มาดูเจ้าหมัด อี ซี ยู นะฮะอ้าว
โอ้เมื่อวานนะฮะนี่รถของนันทวัฒน์แสงชัยทวีหายไปเลยครับแชมป์เมื่อวานนะฮะ
แม่
หล่นไปอยู่อันดับเจ็ดนะฮะ
มาดูออฟไทยชัยวันพอนำอย่างนี้แล้วอืมน่าจะแซงเขายากนะ ตอนนี้ก็เหลือทั้งหมดเก้ารอบสนาม
ครับ
แข่งเก้ารอบสนามนะฮะตัดไปหนึ่งรอบ
ตัดรอบไปฮะตอนนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆครับมันทำการแข่งแข่งขันทั้งหมดสิบรอบฮะ ไม่เป็นไรครับดูกันต่อไปครับดูกันยาวๆครับ เพราะว่าในสามรุ่นสี่รุ่นที่ผ่านมาฮะสองรอบสุดท้ายตัดสินตลอดเลยครับพี่โม
ใช่
สองรอบสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชมครับ มีเกตเหตุการณ์ตลอดนะฮะตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาใครที่เพิ่งเปิดมาดูฮะอย่าพลาดครับดูกันไปเรื่อยๆนี่คือรุ่นนิโตะครับโอเคฮะ
อืม เอามีเตือนมารยาทนิดนึงครับรถหมายเลข เมื่อกี้เก้าสามนะเศรษฐสิทธิ์นะฮะธงขาวดำนิดนึงนะว่าขับเบาๆนิดนึงนะอยู่ในเกมครับอยู่ในเกม
อ๋อ ครับ ถ้าเป็นธงขาวดำและมีเบอร์ขึ้น
เอาจี เจ็ด แบตเตอรี่นะฮะ รถมีปัญหานะแต่กล้องไม่ได้จับในตอนนี้นะผมดูด้วยตานะรถ จี เจ็ด
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอยู่ที่ปลอดภัยฮะ มาดูกันต่อครับอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่นี่นะฮะวิ่งเวลาพี่โมรู้ไหมว่าเขาวินาทีเท่ากันหมดเลยครับ best lap หนึ่งนาทีหนึ่งสองทุกหมดเลยฮะ
หนึ่ง
แต่ต่างกันแค่เสี้ยววินาทีฮะ
แต่แจ็คลำบาดแจ็คลำบาด best lap นี่เร็วกว่าหาไทยชัยวันนะฮะ
โอ้
แจ็ค
หนึ่ง สอง สาม สี่ครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวมาดูแจ็คลำบาดถ้าข้างหลังเร็วกว่าอย่างนี้นะรถของออฟหาไทยชัยวันนะฮะต้องระวังหลังให้ดีเลยนะแจ็ควิ่งเร็วกว่านะฮะ
กระชิดไปเรื่อยๆแล้วครับ ไม่น่าเชื่อครับหนึ่ง สอง สาม สี่วิ่ง best lap เท่ากันหมดครับ ต่างเสี้ยววิฮะ โอ
เชนอังอยู่อันดับที่ห้าวิ่ง
้
เป็นยังไงหนึ่งนาทีหนึ่งสามครับเชนอังแต่สี่คันข้างหน้าวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งสอง
ห่างเขาวิหนึ่งห่างเขาวิหนึ่ง สี่คันเนี่ยฮะเท่ากันหมดครับ ไปฮะยืดออกไปโอ้โหดูฮะหทัยชวันนี่นิ่งมากเลยครับ
ครับ
ไปอย่างนิ่มๆฮะ นำแล้วนำยาวครับ
ครับ
แจ็คลำบากก็ตามมาครับแจ็คลำบากนี่เอาแล้วครับตอนนี้แปดสิบสี่กดดันแจ็คลำบากมาครับชัยยะม่วงงามครับชัยยะม่วงงามกดดันครับลำบากเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้ครับจะ
เอ้ยเบรกหน่อย
เฮ้ยยังไงครับยังไม่ได้ครับแจ็คปิดลายในครับ
อืมดีครับอย่าคอนแทคกันอย่างนั้นล่ะครับถูกต้องแล้วชัยยะม่วงงามนะฮะ
แจ็คปิดลายในฮะ ครับ เอ็ม แอนด์ เอ็น กับไว้นะฮะไว้
เพราะว่า แจ็คลำบากนี่เขาบังลายได้ดีนะข้างหลังกว่าคนคันที่อยู่ข้างหลังก็ต้องระวังนะฮะ
อ่าฮะ ครับ ก็ต้องยกกันละครับอ้าวไปครับ นี่ฮะแจ็คนี่อยู่ในทีมไว้นะส่งเข้าประกวดนะนี่เห็นไหมฮะไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับเวลายังเหมือนเดิมครับเวลาต่อรอบเขาพวกเขาทำได้ดีมากครับหนึ่งนาทีสิบสองเพิ่งปลดแล้วฮะต่างกันเสี้ยววินาทีครับดูครับผมว่าใน สามสี่ รอบสุดท้ายนะสนุกแน่นอนครับพี่โมครับ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสี่รอบสนามนะฮะเหลืออีก
ครับผม
ห้ารอบนะฮะ
เอาละฮะมาลุ้นกันยาวๆครับมาลุ้นกันยาวๆครับ โอ้นี่ฮะในรุ่นนี้ตกครับ Open King ครับแม่
อืมอืม
สนามแรกก็มันขนาดนี้แล้วครับพี่โม
โอ้โหอย่างนี้ต้องดูกันตลอดหกสนามประจำปีนี้
หกสนามครับมีให้ดูกันครับ คุณผู้ชมครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
แล้วดูเชนอังครับเชน
ดูฮะ
เชนอังอันดับที่ห้าแล้วก็ธนคมจันทโมกอันดับที่หกก็
อ่า อ่า
อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
ยังห่วงห่วงครับตามไปไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวเขามีพลาดเราตายอยู่ฮะ ตอนนี้ครับขึ้นมาครับจังลำบากกำลังปิดทางในเลยนะครับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ฮะเอ้าเบียดไม่ได้ครับ under ครับ under ครับ
ปิดได้ เอาต้อง
โอ้ล้อล็อกไปนิดนึงครับ
อ๋อแล้วว่าไงลูกนี้โอ
แล้วเสียโอกาสไหม้
ย
มีครับมีโดนกระแทกเสียตำแหน่งไปครับเพราะว่าจังหวะ
เสียตำแหน่งครับเสียตำแหน่งให้ เศรษฐสิทธิ์นะฮะ
อ่าฮะ เป็นจังหวะที่ยูเทิร์นนะฮะเราล้อมเกิดเหมือน under ไปใช่ฮะใช่ครับ
ช่วงช่วงที่ต้องยกพอยกเสร็จเศรษฐสิทธิ์ก็ขึ้นมา
จังหวะขึ้นพอดีครับ
เพราะจะยะหลีกเลี่ยงการปะทะนะฮะ
ครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับกดดันกันเข้าไปใหม่ครับ การตัดสินเป็นเรื่องของนายสนามครับพี่โมฮะเราพากันมันมาต่อครับ
อามา
นี่ฮะโอ้โหดูครับแจ็คแจ็คใส่ไม่ยั้งแล้วครับแจ็คใส่ไม่ยั้งแจ็คหนีฮะแจ็คพยายามหนีฮะตอนนี้ฮะ มาแล้วครับกดดันเข้ามาครับกับเศรษฐสิทธิ์ครับบุญยเกียรตินะครับในรุ่น N เอา เอฟ ดี เข้ามาครับพี่โม
อืมโอ้โหดูไฟปั๊บ
โอ้ยมี back ด้วยมี back ด้วยโอ้โห
เอาละครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ฮะตอนนี้
ออฟขับช้าๆลงนิดนึงได้ไหม
พี่ออฟยัง
<laughs> นั่นนี่ค่ะ
เวลาเท่าเดิมครับหนึ่งนาทีสิบสองเท่าเดิมเป๊ะ
ขับได้เสถียรมากนะฮะ
ครับ โอ้โห
ชายาม่วงงามเสียอันดับไปนิดนึง
ครับเขาเรียกว่าจังหวะนิดเดียวครับไม่เป็นไรครับไล่กดดันขึ้นมาครับยังไม่หลุดครับยังไม่สิ้นสุดยังไม่ผ่านธงหมากรุกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่โม
เนี่ยแหละครับสมรรถนะของยางโตโยต้าอาร์ตองแปดอาร์ครับรอบสูงสูงนี่เกือบจะหมื่นรอบนะระดับ
นี่ฮะ
บีเทค
ใช่ฮะแล้ว
นะและยาง
ดูแท็กร้อนๆนะโอ้โหเอาอยู่ครับ
หนึบขนาดนี้นะ เข้าโค้งจิกนี่กริปเลยนะฮะ
ครับ
เอารถของ ที เอส เค Food ธนาคมจันทมกเป็นไรไป
เข้า pit ก่อนไหมแน่นอนครับเข้าไปแล้วครับนี่ฮะมาดูครับหทัยชัยวันยังเป็นผู้นำนะครับในรุ่น Open นะฮะ นี่ฮะ เหลืออีกไม่กี่รอบสนามแล้วครับมาดูฮะ
ผ่านไปแล้วหกรอบ
ครับ
กำลังเข้าสู่รอบที่เจ็ดนะฮะเร็วๆนี้นะฮะ
นี่ฮะหนึ่งสองสามสี่นี่
นะ
เริ่มห่างกันไปครับเริ่มห่างกันเข้ายืดออกไปเรื่อยๆครับ
มาเดี๋ยวเราก็จะเหลืออีกสองรอบสุดท้าย
นะฮะ นี่ครับ
ชัยยะม่วงงามอยู่อันดับที่สี่
ชัยยะโมงงามครับ แหมกำลัง
เชนอังที่ห้าทำให้ตอนนี้ธนบัตรมาสนัน
ฮะ
นะฮะอยู่ตำแหน่งที่หกปราโมทโกลานที่เจ็ดประสงค์กชนะที่แปด
ครับ ครับ
นะฮะ
ที่เก้าก็เป็นของ
นันทวัฒน์แสงชัยทวีทำไมตกไปอยู่อันดับที่สิบละฮะ
อ่าน่าจะรถมีปัญหาหรือเปล่าครับ นี่รถเหมือนมีอาการครับสำหรับหมายเลขแปดสิบสี่ฮะเลี้ยวแล้วดื้อๆยังไงไม่รู้ครับ
อืมนั่นน่ะ ไม่บูแล้วไม่บู
นะ นะครับ เห็นเลี้ยวแล้วไม่ค่อยเข้าอ่ะ อ้าวมาดูกันต่อครับนี่ฮะ อันดับสองก็พยายามจี้ไล่ติดหทัยหทัยยืดไปฮะ
คือใน ในตอนนี้นะอันดับหนึ่งนะในรุ่นของ ในรุ่นของ โอ เค สองนะอาไทยชัยวันส่วนอันดับหนึ่งในรุ่นของ โอ เค หนึ่งนี่ยังเป็นของปราโมทโกลานนะฮะ
ครับ เขาแบ่งคลาสกันนะฮะ
โอ เค หนึ่งคือคำเดียวโอเคสองคือคำคู่
ครับผม ครับผม แต่เราดีฮะเรามาดูนี่ฮะเข้าสู่
รอบสุดท้าย
last lap แล้วครับคุณผู้ชมครับ last lap แล้วครับเดี๋ยวดูฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ นักแข่งในรุ่นต่อไปครับ ซี สามแปด ฮะ นำรถติดทรานสปอร์เตอร์ไปที่ปากทาง pit เลยครับ
ตอนนี้ออฟพไทยชัยวันอยู่มุมไหนของสนามครับ
นี่ฮะยูเทิร์นครับหลังเขาครับมาแล้วครับ
แม่ อยู่เธอหลังเขา
อีกไม่กี่โค้งฮะนี่ฮะนี่รถของนันทวัฒน์แสงชัยทวีนะฮะน่าจะมีปัญหาจริงๆครับพี่โม
ไล่ มาแล้วครับน็อกล็อก
ตกไปเยอะครับ
เอาครับร้อยอานะฮะร้อยอาสองขยักนะฮะ
สองขยักครับแปลว่าอะไร
แล้วก็กำลังเข้า
อ่า
ไอ อาร์ซี
อ่าฮะ โอ้โหนี่ฮะ เอฟ ดี คันนี้ฮะดุดันจริงๆครับ เศรษฐสิทธิ์บุญยเกียรตินะฮะเขาอยู่ในคลาสเดียวกันครับแคมคู่นะฮะ
ครับโอเคสอง
เออ
คงไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วครับ
คงไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วระดับนี้แล้วนะครับคงจะจบใน ระดับ ตามอันดับนี้แหละฮะ
เอานะครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูฮะจะเข้าเส้นชัยแล้วครับสำหรับอันดับที่หนึ่งครับ
มาดูช็อตที่ออฟพไทยชัยวันชูมือออกมานะฮะ
อ้าว
เป็นเป็นเป็นการพาดมือสบายๆนะฮะรับธงหมากลุกนะฮะ
จริงเหรอฮะ ไหนฮะ
ผ่านมาแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อันดับสองครับแจ็คลำวาด
ครับ
อันดับที่สามเศรษฐสิทธิ์บุญเกียรติ
นี่
อันดับที่สี่นี่ครับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ชัยยะม่วงงามอันดับที่ห้าครับซุปเปอร์โซนิคครับเชนอังกับอ่า
อ่า
Honda Integra ดี ซี ไฟว์ คันนี้ฮะ
อ้าวหล่อฮะ นี่ฮะ แหม มันนี่อยู่ในช่วงกลางๆนี่เองครับความมันของรุ่นนี้ฮะ ลั่นสนาม
โอ้โห นี่เป็น
นี่ฮะ เขาเรียก ว่า
Open King นะฮะ
ใช่ฮะรุ่นนี้มีเขาเรียกว่าเอ่อนอกจากได้ถ้วยแล้วยังได้เงินรางวัลนะครับแล้วก็มีคะแนนสะสมประจำปีแล้วก็ได้รับเงินรางวัลประจำปีด้วยนะฮะ
ครับ ครับผม
สูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะฮะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีนะฮะ สนามที่หนึ่งนะฮะออฟหทัยชัยวันนะฮะ
ฮะ
The winner ของเรา อันดับที่สองแจ็คลำบาดอันดับที่สามเศรษฐสิทธิ์บุญเกียรติ
ครับผม อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันนะฮะในรุ่นของ โตโยอิซูซุวันเมกเรสเวลาบ่ายสองโมงตรงฮะ
ครับผม ความมันในช่วงบ่ายนี้ทวีความมันยิ่งขึ้นนะ ความเผ็ดความร้อน องศาเดือดจริงๆนะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวไปรับชมไฮไลท์ครับ